Away, yeah.
ช่วงเที่ยวคือช่วงเวลาแห่งความสุข ใครๆก็อยากจะดื่มฉลองกันใช่ไหมคะ ยิ่งปีนี้ด้วยแล้วหลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแย่ๆต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโควิด work from home เรื่องงาน เรื่องเงิน เรายิ่งอยากจะทิ้งตัวลืมวันแย่ๆ ฉลองให้กับช่วงเวลาใหม่ที่จะต้องดีขึ้นกว่าเดิม แต่ดื่มเข้าไปก็กลัวว่าหุ่นจะแย่กว่าเดิมกันใช่ไหมคะ วันนี้ปุ๋ยเลยมีวิธีดื่มแอลกอฮอล์ยังไง ให้หุ่นไม่พังมาฝากกันค่ะ 1. ลองท้องก่อนดื่ม ช่วงที่ท้องว่างร่างกายจะดูดซึมแอลกอฮอล์น้ำตาลได้ง่ายมากค่ะ ทำให้เกิดไขมันสะสมมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นก่อนดื่มแนะนำให้ทานอาหารรองท้องก่อนค่ะ ถ้ายิ่งเป็นอาหารที่มีไฟเบอร์สูงได้ยิ่งดีเลย ข้อ 2 ไม่เลือกแอลกอฮอล์ที่ผสมกับน้ำหวานค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วแอลกอฮอล์ให้พลังงาน 7 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 กรัมอยู่แล้ว หากทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผสมน้ำหวาน ก็เหมือนเป็นการเพิ่มพลังงานเข้าไป โดยไม่จำเป็นค่ะ ทางที่ดีหลีกเลี่ยงดีกว่า พวกพิน่าคาลาด้า ลองไอแลนด์ แซงเกลีย เพราะว่าทานเข้าไป 1 แก้วอะเท่ากับเราทานข้าวมันไก่ไป 1 จานเลย ทางที่ดีหันมาดื่มเครื่องดื่มที่สบายพุงกว่า อย่างเช่นวิสกี้โซดา ไวน์แดง ไวน์ขาว หรือจะเป็นแชมเปญดีกว่าเยอะค่ะ ข้อ 3 เลือกเบียร์สูตรไลท์แทนเบียร์สูตรปกติค่ะ และแล้วเราก็มาถึงยุคที่อาหารและเครื่องดื่มทุกอย่างสามารถปรับให้เข้ากับคนที่ลดน้ำหนักได้ และเราก็สามารถเลือกดื่มเบียร์แคลอรี่ต่ำในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อไม่ให้ทำลายการ diet ของเราได้ ต่างกับเมื่อ 10 กว่าปีก่อนค่ะ ที่ปุ๋ยเริ่มลดน้ำหนักครั้งแรก เชื่อไหมคะโค้กไลท์ยังหายากเลย และเบียร์แคลอรี่ต่ำก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซานมิเกลไลท์ไฮเนเกนไลท์โคโรนาไลท์อัมสเตลไลท์เลือกได้ตามสะดวกตามความชอบเลยค่ะ ข้อ 4 หลีกเลี่ยงกับแกล้มแคลอรี่สูง เชื่อไหมคะว่าหลายคนไม่ได้อ้วนเพราะแอลกอฮอล์แต่อ้วนเพราะกินกับแกล้ม เพราะกับแกล้มเดี๋ยวนี้มันเป็นของทอดซะส่วนใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายลาบทอด เอ็นข้อไก่ทอด ขนมถุง ทางที่ดีหากอยากทานกับแกล้ม ให้เลือกเป็นกับแกล้มที่ไม่ทอด อย่างเช่นยำวุ้นเส้น ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต้มยำกุ้ง หรือว่าหมูมะนาวจะดีกว่าค่ะ ข้อ 5 ดื่มน้ำเปล่าร่วมด้วย เพราะน้ำเปล่าจะช่วยลดระดับแอลกอฮอล์แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือด หากเราดื่มน้ำเปล่า 1 แก้วสลับกับการดื่มแอลกอฮอล์จะช่วยให้เราดื่มแอลกอฮอล์ได้น้อยลง ช้าลง แล้วก็ไม่เมาง่ายด้วยค่ะ ปุ๋ยเชื่อว่าจากทั้ง 5 ข้อนี้ ทั้งการลองท้องก่อนดื่ม การหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผสมน้ำหวาน การเลือกเบียร์ไลท์แทนเบียร์สูตรปกติ การหลีกเลี่ยงกับแกล้มแคลอรี่สูง หรือแม้กระทั่งการดื่มน้ำเปล่าร่วมด้วย หากทำได้ตามนี้จะเที่ยวยาวแค่ไหน หุ่นก็ไม่พังแน่นอนค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ปุ๋ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เที่ยวให้สนุกและเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ
Baby, don't throw our love away, away, yeah.